สวัสดีตอนเช้าจากยันฮีกรุงเทพค่ะเช้านี้เรามีนัดไปตรวจตาเพื่อที่ทำเลสิกกับคุณหมอนะคะ เดี๋ยวเราพาไปเลยว่าทำอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย
คลิปนี้เป็นคลิปที่ว่าทำขึ้นเองนะคะ เพื่อที่จะรีวิวการทำเลสิกแววจ่ายเต็มจำนวนทุกอย่างไม่มีสปอนเซอร์หรือการจ้างรีวิวใดๆค่ะ แววมาทำที่โรงพยาบาลยันฮีกับคุณหมอเกรียงไกรนะคะ อันดับแรกก็คือเราก็ต้องทำนัดค่ะนัดแล้วก็ต้องมาหยิบบัตรคิวตั้งแต่เช้าเริ่มตั้งแต่6โมงจนถึง8โมงค่ะมาถึงก็ได้คิวที่อะไรนะคะ ทาง reception หรือพนักงานต้อนรับเนี่ยก็จะพาเราขึ้นไปชั้น4ค่ะ ก็จะได้คิวนะคะ คิวก็จะเป็น number เป็นหมายเลขค่ะ เขาจะไม่เรียกชื่อเต็มของเรานะคะ แต่ก็จะเรียกตามเลขที่เราได้ค่ะ ก็จำเลขของตัวเองให้ดีนะ
ตอนนี้นะคะก็เซ็นเอกสารตรวจสอบประวัติอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะได้บัตรคิวมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอไปตรวจตาก่อนว่าเราจะมาทำเลสิกแบบไหนได้บ้าง
การตรวจตานะคะก็จะมีตรวจซ้ำแล้วประมาณ 2-3 รอบถ้าว่าจำไม่ผิดนะคะ ก็ตรวจค่าสายตาต่างๆค่ะ หลังจากนั้นก็มาหยอดตาเปิดม่านตานะคะ เพื่อที่จะเจอกับคุณหมอที่เป็นเจ้าของค่ายของเราค่ะ เพื่อที่จะตรวจว่าม่านตาของเราเนี่ยหนาเพียงพอที่จะทำเลสิกหรือเปล่าค่ะ
อ่ะ
หลังจากนั้นพอคุณหมอตรวจ
มันลงไปได้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้เคย
เสร็จนะคะ ก็คือถ้าทุกอย่างผ่านเรียบร้อยคุณหมอก็จะเลือกว่าเราจะทำเลสิกแบบไหนค่ะ
นะคะ โอ้ย
พอเราเลือกเสร็จทำเสร็จทุกอย่างนะเขาก็
แสบตามากเลย
มียาปิดม่านตาให้เราเลยค่ะ ไม่ต้องรอนานสะดวกมาก
อันนี้เมื่อกี้ไปหาคุณหมอแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะหยอดยาฮอตมันตาให้เลย ก็คือไม่ต้องรอนาน สะดวกมากเลยค่ะโอเคพร้อมละ
ต้องรอเรียกเซ็นเอกสารสักครู่นะคะ
อือหือ
พอม่านตาเราฮอตเรียบร้อยแล้วนะคะชำระเงินอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมีวิดีโอการดูแลตาหลังจากทำเลสิกให้เราดูค่ะ แล้วก็มีพยาบาลอธิบายครั้งนึงนะคะ แววเลือกทำเลสิกเป็นเฟมโตเลสิกค่ะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 50,000 บวกๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะทำแบบไหนได้คุณหมอก็จะบอกเองให้เราเลือกค่ะว่าเราสะดวกแบบไหน พอสักพักก็มีพี่พยาบาลนะคะเรียกเราเข้าไปในห้องเพื่อที่จะ ชำระล้างมือนะคะล้างหน้าเขาก็จะมีพวกโฟมพวกอะไรแบบนี้สบู่ให้ล้างหน้าเขาก็จะบอกว่าให้ทำยังไงนะคะแล้วก็จะให้ใส่เป็นเสื้อคลุมคนไข้หนึ่งตัวนะคะแล้วก็ใส่ที่หุ้มรองเท้าเป็นแบบ ถุงหุ้มนะคะแล้วก็ใส่หมวกค่ะแล้วก็รอคุณหมอพร้อมที่จะทำเลสิกได้เลยถ้าใครมีปัญหาสายตาสั้นสายตาเอียงนะคะแววอยากแนะนำเลยการทำเลสิกเป็นอะไรที่ดีมากๆเราไม่ต้องใส่แว่นอีกต่อไปแต่แล้วแต่ใครสะดวกหรือว่าใครอยากทำนะคะนี่ก็แล้วแต่ความสะดวกของตัวเองค่ะสำหรับแววคือมันดีมากๆแล้วก็มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะพอเราเข้าไปในห้องผ่าตัดนะคุณหมอก็จะเอาผ้าปิดแล้วก็เปิดทีละตาค่ะเขาก็จะมีเครื่อง ทำเลสิกนะคะอยู่ข้างบนแล้วก็คุณหมอก็จะให้มองตรงแต่เขาก็จะมียาหยอดตาที่เป็นยาชาให้เราอยู่แล้วเราจะไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยค่ะแล้วก็จะมีตัวที่ช่วย หากตาเราค้างตาเอาไว้ค่ะอย่าให้เรากระพริบนะคะเราก็จะมองตรงค่ะมองเข้าไปพอเวลาเครื่องมันคุณหมอเปิดเครื่องก็จะเห็นสีเขียวๆค่ะแล้วก็เครื่องมันก็จะลงมาที่ตาเราไกลๆจากเขียวก็จะกลายเป็นมืดแล้วก็ได้ยินเสียงแป๊บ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 เดียวค่ะไม่ถึงประมาณ10วิได้ค่ะก็เซตหนึ่งข้างค่ะหลังจากนั้นก็ย้ายไปที่อีกเตียงนึงจะเป็น เครื่องทำเลเซอร์นะคะก็เลเซอร์นี่ก็จะทำที่ละตาเหมือนกันค่ะเลเซอร์มันก็จะซ้ายมาทำมาลงมาที่ตาแล้วก็จะได้กลิ่นไหม้ๆแป๊บเดียวว่าบอกเลยว่าไม่ถึง20วิด้วยซ้ำค่ะสองข้างก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นะคะ วิธีบล็อกเกอร์ เห็นถึงความสวยแล้ว <laughs> เขามีขายด้วยนี่ตรงนี้เห็น เป็นแว่นกันแดด
ขึ้นค่ะ
007 07 เย้
ใครมา
It's mommy. Hi. We wish you a Merry Christmas. Ew, ew. Jacob. Jacob. It's mommy. M. It's mommy.
No.
It's mommy.
No.
<laughs>
แม่มีตับ
No.
แม่เจ็ดตัวให้ลูกตัวหล่น
ก็ตำหน้าก็ตำหน้าก็ตำ มันเลี้ยงไก่ตำมาจากไหนอ่ะไก่ตำ
มันเอาไปตั้ม
ไก่ตำมามี่เหรอมามี่ไปหาหมอมาเลย นี่ปะเอิญเอิญ
ที่โรงพยาบาลยันฮีก็มีบริการห้องพักเหมือนกันนะคะราคาน่ารักมากแล้วก็ห้องพักสะดวกสบายจัดแบบคล้ายๆโรงแรมเลยค่ะเหมาะสำหรับคนที่มาจากต่างจังหวัดหรือว่าแบบว่ามีแม่กับมีลูกไปด้วยค่ะแค่ลงไปจันซีเพื่อที่จะไปทำเลสิกแม่กับลูกก็สามารถอยู่ในห้องพักได้สบายแล้วก็มีบริการสั่งอาหารมาส่งถึงห้องเลยค่ะ หลังผ่าตัดเสร็จถ้าใครไม่นอนที่โรงพยาบาลก็ต้องมีคนมาด้วยนะคะเพราะไม่สามารถขับรถได้แล้วก็พอยาชาลืมหมดฤทธิ์มันจะมีความรู้สึกเจ็บแต่ไม่ได้เจ็บมากแต่ว่ามันลืมตาไม่ค่อยได้น้ำตาไหลก็ต้องกินยาแล้วก็นอนค่ะนอนให้มากที่สุดทำตามทุกอย่างที่หมอสั่งอย่างเคร่งครัดเพื่อ
Hi นี่เรานอนไปประมาณ 12 ชั่วโมงแล้วนะคะ กินยาตามที่หมอสั่งดีขึ้นมาก ตาคือเห็นชัดแจ๋วเลยตอนนี้เห็นผ่าน ฝ้าครอบนะคะ ก็รออีกประมาณ 6 ชั่วโมงเดี๋ยวว่าต้องแกะทำความสะอาดนะคะ แต่บอกเลยว่าอาการเจ็บอะไรไม่มีแล้วน้ำตาอะไรก็คือหยุดไหลแล้วนะคะ ก็คือนี่มาอัปเดตอาการกัน ถอดตาแล้วนะคะทุกคน ปิดแน่นมากก็ไม่ค่ะออก Yes. อ้าวแจ้งมา เห็นชัดแจ๋วเลย โอ้ดูดิ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเช็ดแล้วเนี่ย เช็ดขี้บีบให้มันเป็นวงรีเช็ดขี้ตาออกถึงเช็ด ใต้ตาแล้วก็เช็ดเปลือกตาสองฝั่ง นี้เลย